สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ วี เอ็น Brief กับผมธนงขันทองครับ ตลาด ไอ พี โอ ของประเทศไทยค่อนข้างที่จะคึกคักปีนี้นะครับ โดยดีต่อเนื่องจากปีที่แล้ว แม้ว่าประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากการระบาดของโคโรนาไวรัสก็ตามนะครับ ตามรายงานของ Dealogic นะครับตั้งแต่ต้นปีมา เมืองไทยเราเองนะครับ มีบริษัทเข้าไปทำ ไอ พี โอ หรือว่าการเสนอขายหุ้นให้กับประชาชน และนักลงทุนทั่วไปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ มีจำนวน สิบสี่ บริษัทด้วยกันนะครับ มูลค่าทั้งหมด สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ และคาดการณ์ว่าในครึ่งปีหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ นี้จำนวนของบริษัทที่จะทำ ไอ พี โอ จะเพิ่มขึ้นถือว่าจะเป็นสถิติเลยทีเดียว ตามปกตินะครับ ประเทศไทยนะครับจะมีการทำ ไอ พี โอ ประมาณ สามสิบ บริษัทในแต่ละปีนะครับ โดยระดมทุนโดยเฉลี่ยนะครับ ปีละ สองพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับตลาดของฟิลิปปินส์ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของ ไอ พี โอ นะครับ หลังจากที่ บริษัทอาหารนะครับ มอนเดนิสันนะครับ และเครื่องดื่มเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะครับ ส่วนตลาดของสิงคโปร์และมาเลเซียปีนี้ไม่ได้คึกคักมากครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไว้อย่าง Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ